สวัสดีครับมาต่อกันที่สถานีดาวต่อไปนั้นคือสถานีดาวพุธนะครับผมสถานีดาวพุธนะครับดาวพุธจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะเราบอกว่าเมื่อวานเราบอกเรื่องของดาวอาทิตย์ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับว่าดาวอาทิตย์เองเนี่ยถ้าเราดูยศศักดิ์หลักฐานให้ดูดาวอาทิตย์นะครับ ไม่อยู่ดูยศศักดิ์หลักฐานให้ดูดาวอาทิตย์ถูกไหมครับเพราะว่าดาวอาทิตย์เองเนี่ยถ้าสมมุติเราไปทำนายเรื่องเกี่ยวกับของการงานนะให้ดูเลยว่าดาวอาทิตย์เนี่ยมันย้ายเข้าช่องไหนของใครนะครับก็ใครที่ได้เรียนรู้เรื่องโหราศาสตร์มาบ้างแล้วนะครับคุณก็จะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของตัวเรือนต่างๆตนุกดุมภะสัจฉะพันธุปุตตะอลิปัตตนิมรณะสุภกรรมะลาภะและวินาศะนะครับได้ บอกคำนิยามไปเรียบร้อยแล้วถ้าไม่เข้าใจกลับไปดูที่ดาวอาทิตย์ไปดูที่ดวงสถานีดวงดาวปี 2566 ได้เลยนะครับวันนี้เราจะไปต่อกันที่ดาวพุธนะในเมื่อเราบอกว่าถ้าเราดูยศศักดิ์หลักฐานให้ดูดาวอาทิตย์มาดูเรื่องของการงานงานประจำคนทำงานงานประจำคนที่ทำแล้วดาวอาทิตย์มันคือเรื่องของงานราชการงานประจำเพราะฉะนั้นใครที่ทำงานราชการใครที่ติดต่อราชการใครที่ ทำงานประจำส่วนใหญ่เราก็จะดูอาทิตย์ว่าอาทิตย์เนี่ยมันไปตกเรือนไหนของใครในช่วงไหนนะครับเราก็จะวางแผนชีวิตได้ทีนี้ถ้าเป็น ดาวพุธล่ะเราก็จะกลับไปดูที่ดาวพุธว่าดาวพุธเองเนี่ยถ้าเราอธิบายความหมายของดาวพุธเนี่ยความหมายของดาวพุธนั้นคือในเรื่องของการเจรจาการค้าขายการสื่อสารนะครับถ้าเรามองย้อนกลับไปในเรื่องของการเดินทางของดาวพุธเองเนี่ยดาวพุธเองนั้นเป็นธาตุน้ำเนาะเป็นธาตุน้ำทะเลและดาวพุธเองเนี่ยเดินทางต่อ1ช่องราศีเนี่ยก็คือ30วันเหมือนกับดาวอาทิตย์เลยนะครับคือ1เดือนเหมือนกับดาวอาทิตย์เลยแต่เพียงแต่ว่าดาวอาทิตย์เองเนี่ยเขาไม่มีการเสิร์ชพักและมนนะครับเขาไม่มีการเสิร์ชพักและมนเขาถึงเป็น indicator ที่เอามาวางไว้ในการทำนายของทุกๆเดือนแต่พอมาเป็นดาวพุธเนาะเขามีการเดินทางที่เสิร์ชพักมนคำว่าเสิร์ชนั้นแปลว่ารวดเร็วโดยปกติแล้วดาวพุธดาวศุกร์อะไรพวกนี้จะเดินทาง1เดือนต่อ1ช่องราศีนะครับแต่พอเขามีคำว่าเสิร์ชนั่นหมายความว่าระยะเวลาในการเดินทางของเขาเนี่ยจะไม่ถึง30วันนะครับอย่างเช่นเห็นไหมครับเนี่ย26 กุมภาจนถึง13มีนา มันก็ไม่ใช่26มีนาใช่ไหมมันไม่ถึง30วันเนี่ยเขาก็เลยเรียกว่าเสิร์ชนะครับมันก็เลยเรียกว่าเสิร์ชนะครับ เสิร์ชแปลว่าเร็วเดินเร็วกว่า30วันทีนี้มีผลอย่างไรมีผลต่อการคิดเร็วทำเร็วพูดเร็ว ตีความแค่นี้พอเนาะเอาง่ายๆเราไปดูมนคำว่ามนนั้นแปลว่าเดินทางนานกว่า30วัน 10 31 มีนาจนถึง 4 มิถุนาจริงๆมันควรเป็น 31 มีนาจนถึงประมาณ30 มิถุนาถูกไหมนี่ไงมันเดินช้าไปอีก 3 วันเนาะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูซิอันไหนที่มันมนนานนี่อันนี้มนนาน อันนี้ 27 ตุลา60 จนถึง 5 มกราตุลาพฤศจิกาธันวาเห็นปะมัน 2-3 เดือนเข้าไปเลยนะครับมันก็จะไปมนอยู่ในราศีพิจิกแบบนี้นะ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเรียกว่าคำว่าพุทธมนพุทธมนแปลว่าอะไรพูดเรื่องราวเก่าๆค้าขายของเก่าๆทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องเก่าๆพูดย้ำๆพูดซ้ำๆทำอะไรเดิมๆนะครับประมาณนี้ส่วนอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าพักเวลาที่เขาเดินเร็วปุ๊บเขาจะไปมนข้างหน้าเสร็จแล้วเขาจะกลับมาพักเห็นไหมครับเวลาเขามนปุ๊บเขาจะกลับมาพักแล้วเขาก็เดินเสิร์ชต่อเห็นไหมครับจะเป็นแบบนี้เนาะอยู่ที่ว่ามันจะเดินไปมนพักแล้วก็เสิร์ชที่ไหนการพักนั้นเหมือนกับการหยุดนิ่งอยู่กับที่ เหมือนกับเวลาที่เรายืนอยู่ตรงนี้แล้วเรามองดูดวงดาวที่เดินเวลาเราสมมติว่าเรายืนอยู่ตรงนี้นะของจักรวาลเรายืนอยู่ตรงนี้เลยเราจะเห็นว่าเนี่ยการเดินแบบเนี้ยมันก็คือเหมือนกับเรามองบนท้องฟ้าเราจะเห็นว่าดาวเนี่ยเดินไปอย่างนี้ก็คือจะเห็นระยะในการขจัดของมันนะเข้าใจคำว่าระยะขจัดไหมแต่พอมันพักเนี่ยมันแปลว่ามันอยู่ในจุดเดิมมันอาจจะมีการเดินจริงแต่มันอาจจะแบบเดินช้าจนเรามองจากจุดเนี้ยว่ามันไม่ได้เดินมันก็เลยเรียกว่ามันพักอยู่ตรงนี้คำว่าพุทธพักนั้นหมายความว่าก็คือการหยุดการ ไม่ทำอะไรเลย อะไรประมาณนี้นะครับตีความแบบนี้ไปละกันนะครับไม่ต้องตีความลึกกว่านี้เพราะฉะนั้นเราเห็นเสิร์ชคือเร็วมนคือช้าพักคือไม่ทำอะไรเนาะประมาณนี้มีผลต่อดาวพุธยังไงก็อย่างที่บอกไงเสิร์ชก็คือพูดเร็วเจรจาเร็วค้าขายเร็วนะเป็นคนพูดจาเร็วเกิดมาเป็นดาวพุธเสิร์ชฉันพูดจาเร็วฉันเป็นพุธมนฉันแบบกว่าจะพูดอะไรโอ้โหกลัวดอกพิกุลจะหลุดออกจากปากดาวพุธพักฉันไม่รู้ <laughs> ฉันอยู่เฉยๆนะประมาณนี้นะครับนี่คือดาวพุธดาวพุธมีผลต่อเรื่องอะไรเรื่องการเจรจาค้าขายการสื่อสารเขาบอกว่าดูพุธให้ดูวาจาดูอ่อนหวานเป็นธาตุน้ำทะเลนะครับเพราะนั้น ทำนายเรื่องน้ำก็ดูเรื่องของดาวพุธทำนายน้ำขึ้นน้ำลงอะไรอย่างเงี้ยทำนายเรื่องของน้ำท่วม น้ำทะเลหนุนแบบนี้ได้ไหมทำนายเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาค้าขายก็ดูดาวพุธคนที่ทำงานราชการเราก็ดูดาวอาทิตย์ใช่ไหมคนที่ทำงานค้าขายเราก็ดูดาวพุธเป็นหลักง่ายปะโคตรง่ายเลยนะ ค่อยๆไปทีละนิดทีนี้เรามาดูว่าปี2016เนาะ ปี2016โอ้โหปี59ดาวมันก็จะเดินแบบเนี้ยเป็นวงไปเรื่อยๆนะครับปกติถ้าสมมุติว่ามัน30วันมันก็ต้องเดิน12ช่องถูกไหมเดือนละช่องเดือนละช่องเหมือนดาวอาทิตย์แต่ว่ามันมีการเสิร์ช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 มนมนพักเสิร์ชเสิร์ชเสิร์ชมนมนมันก็วนไปวนมาแบบนี้เนาะรูปแบบของมันก็จะเสิร์ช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 แล้วก็มีมนมีพักแล้วก็มีเสิร์ชเสิร์ชเสิร์ชแบบนี้นะครับไปดู2000 2018 2019 เหมือนกันมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับเป็นดาวพุธเพราะฉะนั้นดาวพุธเองเนี่ยมันเดินทุกเดือนปุ๊บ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 อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการทำนายมันก็จะทำนายเป็นช่วงเวลาของเขาไปนะครับเป็นช่วงเวลาของเขาไปว่าช่วงนี้ฉันต้องทำยังไงช่วงนี้ดาวพุธตกอยู่ตรงไหนนะครับเนี่ยมันก็จะเดินแบบนี้ของมันไปเรื่อยๆมีทั้งเสริฐมีพักมีทั้งมนนะครับเพราะนั้นเป็นเรื่องปกติของเขานะครับแพทเทิร์นของเขาก็จะมาแบบนี้เนาะ เข้าใจนะครับแล้วพอปีนี้ 2023 เรามาดูรูปใหญ่กันเลย2023 มันก็จะเริ่มตั้งแต่27 พฤศจิกาปีที่แล้วจนถึงประมาณ5 กุมภามันยังมนเห็นไหมมันยังมนแปลว่าอะไรแปลว่านานพฤศจิกาธันวามกรากุมภาโอ้โหมนแล้วมาเป็นปะอยู่ตรงนี้แสดงว่าคนที่ ซวย เรื่องของการค้าขายเป็นใครเป็นมังกรเป็นกรกฎ เป็นใครอีกเป็นพฤษภได้ไหมได้เพราะพฤษภดาวเนี่ยเดี๋ยวเราชี้ให้ตรงนี้ให้ดูเนาะพอเราตั้งเรือนเข้าไปปุ๊บ นะพอเราตั้งเรือนเข้าไปปุ๊บพฤษภอยู่นี่ถูกไหมครับพฤษภอยู่นี่ดาวพุธคุณมามนตรงนี้ตอนนี้ยังมนอยู่ตอนนี้ยังมนและเป็นประอยู่จนถึง5 กุมภาเลยแล้วไปตกเรือนแหละตกเรือนมรณะเราก็ทำนายว่าโอ้โห พูดอะไรไม่ได้เลยต้องระวังคำพูดของตัวเองเนาะ พุธมันเป็นมรณะระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับเรื่องของดาวพุธเรื่องอาหารเรื่องน้ำดื่มอะไรประมาณนี้ท้องเสียได้ไหมได้ถ้าเป็นคนลัคนาราศีอะไรเอ่ยกรกฎล่ะกรกฎเขาก็มาอยู่ตรงอริของเขาเห็นไหมครับเขาก็เนี่ยพูดจาก็ต้องระวังนะเดี๋ยวจะพูดแล้วเขาไม่เข้าใจพูดแล้วเดี๋ยวทำให้มันมีเรื่องทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นได้แล้วพุธมาติดตำแหน่งประอีกด้วยนะครับเราเป็นลักษณะแบบนี้ไปคนลัคนาราศีมังกรล่ะคนลัคนาราศีมังกรพุธเองก็มาวินาศอยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็ต้องไปทำงานแดนไกลต้องไปเจรจาค้าขายกับพวกต่างชาติถึงจะโอเคในช่วงของ5 กุมภานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบดาวเป็นแบบนี้คุณก็ไล่ไปนะครับว่าในช่วงกุมภาแล้วปีนี้ก็เป็นเสิร์ชเสิร์ชเสิร์ชแล้วก็มามนแต่มนแป๊บเดียวดูนะ30 มีนาจนถึง2 พฤษภา3-4 วันเอง4 วันเสร็จ2 พฤษภาจน6 พฤษภาอีก4 วันอีก4 วันเสร็จ ยาวปกติละเพราะนั้นแทบ จะไม่มีอะไรเลยเท่ากับเหมือนกับมันเดินของมันปกติอะเพราะว่าช่วงเวลามันน้อยมากมีนา4 วัน4 วันกลับมาที่เดิมใช่ป่ะก็ตีความว่าเหมือนเดิมอะเนาะประมาณนี้แต่ว่ามันอาจจะมีพิษภัยกับใครได้บ้าง มีพิษภัยกับใครได้บ้างมันก็อาจจะมีพิษภัยกับพวกเมฆได้ใช่ป่ะเพราะว่ามันมาอยู่ตรงนี้เสร็จแล้ววันที่จะเจรจาค้าขายเอ้าดันไปพักอยู่ในเรือนของวินาศ เนาะไปพักอยู่ในเรือนของวินาศแล้วค่อยย้ายกลับมาในช่วง4วันเนี้ย2พฤษภาถึง6พฤษภาเราก็ติดต่อการค้าไม่ได้นะอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับเนาะประมาณนี้เอาคนลัคนาราศีตุลล่ะคนลัคนาราศีตุลเองก็อาจจะแบบมีปัญหาในเรื่องของอะไรเอ่ยมีปัญหาในเรื่องของการเจรจาการค้าขายเหมือนกันเพราะว่าดาวในช่วงนี้มันก็จะวิ่งมาอยู่ตรงนี้วันที่2พฤษภาวันที่6พฤษภาระวังปากของคุณนะประมาณนี้นะครับผมเนาะ นี่แหละง่ายๆนะเสร็จแล้วมันก็ย้ายมา12มิถุนา4มิถุนาก็เป็นเกษตรบดีตรงนี้แล้วก็เป็นปกติแล้วแล้วก็เสิร์ชแล้วก็มามนยาวๆแล้วก็มาเสิร์ชนะมนนี่ก็กรกฎาสิงหากันยา2เดือนนะครับแล้วมา เป็นเสิร์ชอีกเสิร์ชแล้วก็เสิร์ชแล้วก็มนแล้วก็พัก รูปแบบของดาวพุธเป็นแบบนี้เองนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับดาวพุธเองเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาการค้าขายสื่อสารคือคุณดูดาวการเดินทางของดาวให้เข้าใจก่อนนะครับว่าดาวแต่ละดวงมันมีผลมันมีอิทธิพลต่อใครต่อเราในช่วงเวลาไหนบ้าง เนาะเราดู pattern ของดาวเล็กๆไปก่อนเพราะว่าดาวเล็กๆเนี่ยมันเดินไปเรื่อยๆช่วงไหนอยู่อริช่วงไหนอยู่มรณะช่วงไหนอยู่วินาศะเราก็ต้องระวังตรงนั้นนะครับนี่คือหลักของการดูดวงแล้วก็ดู สิ่งต่างๆวางแผนชีวิตเอาไว้สำหรับดาวพุธครับสวัสดีครับ